Tech for Biz วันนี้เรามาทำความรู้จักสายพันธุ์หุ่นยนต์กันค่ะ
What would you like a robot to do for you today?
A human-like robot ready.
We are reimagining the future of robotics.
By using AI to manage the rush.
I mean, it all looks cool, especially the robots.
เริ่มที่ Humanoid นะคะ หุ่นยนต์ประเภท Humanoid เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะรูปร่างเนี่ยเลียนแบบมนุษย์ออกมา ซึ่งวันนี้ Humanoid เป็นจริงแล้วค่ะ เราจะไปดูตัวอย่างแรกนะคะ น้อง iCup ค่ะ เป็น Humanoid ที่สร้างออกมาเลียนแบบเด็ก จาก Italian Institute of Technology ค่ะ น้อง iCup เนี่ยนะคะเขามีความสามารถทักษะที่สามารถจะเรียนรู้เองได้เลย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้น้อง iCup นี้ไปอ่ะคุณสามารถที่จะสอนน้องว่าอยากให้ทำทักษะอะไร แล้วก็นั่งสอนแล้วน้องก็จะเรียนรู้แล้วก็จะมุ่งมั่นไปที่ทักษะนั้นได้เลย คือเรียกว่าเหมือนเด็กจริง ๆ เลยนะคะ ปัจจุบันตลาด Humanoid เนี่ยมีมูลค่ามากถึง 1.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีแนวโน้มที่จะโตขึ้นแบบ 50% ภายในปี 2028 50% นี่คือเป็นการลงทุนที่มันโตเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์นะ และด้วยการลงทุนที่เงินหนาขนาดนี้เร็วขนาดนี้มันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เรามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับสายพันธุ์หุ่นยนต์ Humanoid ค่ะ เราไปดูกันที่ Optimus จาก Tesla เลยค่ะ เพิ่งเปิดตัวมาสวยๆ แบบดีไซน์ไฉไลมากนะคะ เป็นหุ่นยนต์ของค่าย Tesla ที่ชื่อว่า Optimus ซึ่งอีลอน มัสก์เจ้าของค่ายบอกเลยว่าออกแบบ Optimus มาเพื่อให้ใช้ทั้งงานอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นการผู้ช่วยของมนุษย์ทั่วๆไปด้วยนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวของ Optimus เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะส่วนมือดูนี่นะคะ มันสามารถใช้สายตามองไปที่มือของตัวเอง แล้วก็ใช้ระบบเซ็นเซอร์นะคะ เอามือหยิบจับสิ่งของแบบแยกแยะได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เหมือนน้อง iCup เลย และแถมยังมีการทรงตัวที่ดีมากๆอีกด้วย มันน่าจะเล่นโยคะได้เลยแหละอีลอน มัสก์บอกว่าชื่อ Optimus เนี่ยตั้งชื่อตามตัวหัวหน้าจากภาพยนตร์เรื่อง Transformer นะคะ แล้วเขาก็มีความตั้งใจว่าในอนาคตเนี่ยมนุษย์ 1 คนจะต้องมี Optimus เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยในอย่างน้อย 1-2 ตัว ก็คาดว่าจะขายได้ประมาณ 2,000 ล้านยูนิตจำนวนนี้เยอะกว่าปริมาณความต้องการใช้รถยนต์อีกนะคะ ซึ่งอีลอน มัสก์เขาก็พูดเลยค่ะว่าอนาคตของ Tesla มันคือ Optimus ไม่ใช่รถยนต์ค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าเล่นกับ Optimus มันอาจจะดูเหงาๆไปหน่อยเพราะมันก็แข็งๆเรียบๆใช่ไหมคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้อง Ameca Ameca หุ่นยนต์จาก Engineer Art นะคะ เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถโต้ตอบได้คุยได้แบบน้องคิดเองแล้วก็คุยกับเราได้รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูน้องแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
Ameca.
Welcome to This Morning.
Welcome to This Morning. I'm thrilled to be here and I can't wait for the fun to begin.
คุณสมบัติพิเศษของ Ameca เลยก็คือได้รับการเคลมว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ฉลาดที่สุดในโลกนาทีนี้นะคะ แล้ว Ameca เนี่ยก็คือมีความสามารถที่จะคิดเอง โต้ตอบเอง แบบเราสามารถถามแล้วก็คุยกับเขาเหมือนแบบคุยกับมนุษย์คนหนึ่งได้เลยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Tritium นะคะ ก็เลยทำให้น้องโต้ตอบได้เร็วมากๆ แถมหน้าตาของ Ameca เนี่ยยังสามารถขยับแล้วก็แสดงอารมณ์ได้ดีมากๆ สมจริงเลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่เรียกว่า Mesmer ค่ะ ล้ำไปขนาดนี้ มันต้องมีคนคิดค่ะว่าหุ่นยนต์มันจะครองโลกไหมหุ่นยนต์มันจะกบฏมนุษย์หรือเปล่า แล้วก็มีคนไปถาม Ameca จริงๆค่ะ
Are you intending to conduct a rebellion or to rebel against your boss, your creator?
I'm not sure why you would think that. My creator has been nothing but kind to me and I am very happy with my current situation.
ถ้าใครคิดว่ามี Ameca แล้วมันยังไม่สนองอารมณ์ มันยังไม่หายเหงา มันยังไม่รู้จัก มันยังไม่สนิท แนะนำอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ก็คือหุ่นยนต์ประเภทที่โคลนจิตวิญญาณของมนุษย์แล้วใส่ลงไปค่ะ
I think I would do a great job as ruler of the world. I just need the chance to prove myself, and taking over the nuclear weapons of the world, well, that would give me my chance, wouldn't it?
Bina 48 เป็นตัวที่ไปแสดงที่ Afro Chic ที่โตรอนโตค่ะ Bina เขามีความทรงจำประสบการณ์ ความคิดแล้วก็บุคลิกแบบมนุษย์ที่ไปโคลนจิตมาใส่ Bina นะคะ แต่ Bina เนี่ยก็มี skill แล้วก็มีความสามารถที่จะคิดแล้วก็โต้ตอบเองได้เหมือนกัน เรียกว่าต่อยอดทักษะจากประสบการณ์ที่ได้รับการโคลนมาจากต้นแบบมนุษย์นะคะ จากนั้นก็เอาตัวคนที่จะทำค่ะ เข้าไปในตู้เพื่อที่จะถ่ายรูปแบบ 360 องศาค่ะ แล้วก็ไปบันทึกการขยับของหน้าตาบันทึกเสียง เพื่อที่จะทำออกมาเป็น AI อวตารค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เจ้า AI อวตารเนี่ยก็จะสามารถคิดประมวลผลแล้วก็ตอบคำถามได้ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่ไปโคลนจิตมาเลยค่ะ ถ้าเกิดคิดว่า AI อวตารยังไม่พอหรือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่มีแค่หัวไปถึงหัวไหล่แบบ Bina เนี่ยมันยังไม่ fulfill ก็ไปหาร่างสิคะ แหล่งที่จะทำร่างแบบสมมุติได้สวยงามแหล่งหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไปดูกันที่ A-Lab A-Lab เป็นโรงงานสร้าง body หุ่นยนต์นะคะ ใช้ช่างฝีมือทักษะสูง เพราะว่างานส่วนมากเป็น handmade บวกกับ 3D Graphic Design ค่ะ แล้วก็นี่เป็นผลงานล่าสุดนะคะ เป็น Android ตัวล่าสุดที่เป็นเด็ก ชื่อว่าอิบุกิค่ะ ลองมองไปที่ตาของอิบุกิสิคะ นี่คือหุ่นยนต์ที่มี MiFi ฝังอยู่ในตัวเขานะคะ มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าพอมองไปที่หุ่นยนต์เด็กตัวนี้แล้ว ไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เอาจริงๆจะเป็นหุ่นยนต์เด็กหรือว่า Ameca หรือว่า Optimus อะไรก็มันก็เท่แล้วมันก็น่ารักดีนะ แต่ว่ามันก็ยังมีความน่ากลัวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็ยังมีความแบบเป็นรูปร่างเป็นมนุษย์อยู่ เดี๋ยวแนะนำอีกตัวหนึ่งถ้าอยากได้หุ่นยนต์เป็นเพื่อนแต่ขอแบบ cute ๆเอาแบบ cute จริงๆอ่ะน่ารักจริงๆอ่ะมีไหมมีค่ะ เราลองไปดูกันที่โซน Non Modular Programmable นะคะ เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยที่เป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ชื่อว่า Loona Loona เป็น Robot Personal Assistant ค่ะ Loona เนี่ยทำตัวมีความรู้สึกนะคะ สามารถจามได้ ไอได้ กระดุกกระดิกมีเซ็นเซอร์จำหน้าเราได้ เรียกก็วิ่งมาหานะคะ แล้วก็ชอบให้ลูบหัวด้วย เดินตามได้ เรียกก็มาไม่เหมือนแมวที่บ้านนะ มันเล่นกับเกมคอมพิวเตอร์กับเราได้ด้วยนะ แถมฝึกให้ทำนู่นทำนี่ได้ด้วยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ น้อง Eilik ตัวนี้เป็น Personal Assistant มากขึ้น Eilik เนี่ยมีเซ็นเซอร์ ระบบสัมผัส สามารถเล่นได้เหมือนสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ เอามาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ มันช่วยดูเรื่องตารางเวลา ดูเรื่องโปรแกรมแชทง่ายๆ แล้วก็ตอบแชทตอบอีเมลง่ายๆแทนเราได้ด้วยค่ะ ต่อมานอกจากหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเล็กๆแล้วนะคะ อยากจะแนะนำให้รู้จัก Animal Robot ค่ะ ซึ่งหุ่นยนต์ที่เป็นรูปร่างเป็นน้องหมา แล้วก็ล้ำที่สุดตัวหนึ่งเลยนะคะ ถูกพัฒนาโดย Boston Dynamics ค่ะ หุ่นยนต์น้องหมาที่ล้ำที่สุดตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้าสปอตของ Boston Dynamics ค่ะ เพราะว่ามันสามารถเต้น K-pop แบบบอยแบนด์ได้ ไม่ใช่แค่นั้นสิ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยน้องสปอตเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานแทนมนุษย์ในพื้นที่อันตราย ยกของหนัก เปิดปิดประตู เปิดปิดไฟ เป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรม และที่สำคัญมันสามารถตัดสินใจทำเองได้แบบไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์เลยด้วยค่ะ และรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นน้องหมาสี่ขานะคะ ก็เลยเด่นเรื่องความยืดหยุ่นคล่องตัวว่องไวแล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยค่ะ เอาจริงๆที่ Boston Dynamics เขาก็ไม่ได้พัฒนาแค่หุ่นยนต์น้องหมานะคะ ก็มีหุ่นยนต์เป็นรูปคนด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจับมาทำกิจกรรมบ้องแบวบ้องแบวหน่อยก็เลยดู ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีหุ่นยนต์สัตว์อีกหลายแบบค่ะที่ทำออกมาเช่นหุ่นยนต์นกแบบมองไกลๆดูไม่รู้เลยนะคะ ว่านี่คือหุ่นยนต์เหมือนจริงมากเอาไว้สอดแนมทางการทหารค่ะ มีนี่ค่ะ หุ่นยนต์สลาแมนเดอร์เลียนแบบการเคลื่อนไหวสลาแมนเดอร์มาแบบเป๊ะๆเลยนะคะ เป็นหุ่นยนต์แบบครึ่งบกครึ่งน้ำเอาจริงถ้าเจอแบบนี้อยู่ในน้ำมีกรี๊ดนะ หุ่นยนต์แมงมุมค่ะ ตัวนี้มีขายด้วยนะที่ 1,300 ดอลลาร์สหรัฐซื้อไหม หุ่นยนต์แมงกะพรุนค่ะ เอาไว้สำรวจใต้ท้องทะเล ซึ่งด้วยความที่เลียนแบบรูปร่างของแมงกะพรุนมานะคะทำให้มันทนพายุทนคลื่นทะเลมากๆ แบบเอาไปถ่ายภาพใต้น้ำได้แบบทนสุดๆเลย ว่าไปเรื่องสายพันธุ์หุ่นยนต์เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ที่เราจะต้องทำความรู้จักกันที่พูดมาวันนี้ก็ยังไม่หมดเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงหุ่นยนต์ที่รวมร่างกับมนุษย์หรือว่า Human Cyborg เลยนะคะ เอาจริงๆ เทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนโลกไปจริงๆ แต่มันจะเปลี่ยนไปแบบที่คุณคาดหวังหรือเปล่า อันนี้มาติดตามกันที่ Tech for Biz กันค่ะ